ง่ายๆก็คือ8ทิศกับแม่น
แปดทิศ
สูตร8ทิศกับหมายำหาดกับแม่น
มายำหาดเอาคือวางสันปู
สูตรหมายำหาดมุนเอเล่
มุนเอเล่โอ้ย
สูตร8 ทิศก็ว่าได้
<laughs>
1ทิศเหนือทิศใต้
สวัสดีครับผม
มันออก 58
ก็ตอนนี้นะครับเนาะผมกับยุวัดปู่ 578ครับผมต่อจากคลิปพหัสคนเดิมนะครับเนาะ มาตามเลขปู่ 578ครับผมยังงอปู
นี่งวดก้อนนี่8 4กงกันเห็นไหม
ครับผม
ออก
ออก58
5 8มานี่7 2กงกันเป็นป่ะ
ครับผม
ออก8
82
2นั่นเห็นป่ะ
อืม
มันสิบ่ออกได้กันโกงกัน
ครับผม
คันเฮาได้เลขเด่นมากขึ้นมางวดก่อนมันยืน2
ครับ
เลขที่เฮ็ดไปนะมันจะมี8 2 9 2 7 2 7 2คันเป็นเฮ็ดสูตรนี่นะตาเอเลขตัดเหลือเลยตัด 7 2เหลือ8
ครับผม
2ตัวเดียว
ครับผม
บ่ได้เบิ่งสูตรนี่
อ๋อ
เฮ้ย6 2 7 2 8 2 6ตัดแล้ว
ครับผม
มันสิเหลือ7 2กับ8 2 7เนี่ยมันตรงกัน7 2บ่ได้มันออก8 2นี่ล่ะมานี่ก็มาเบิ่งอันนี้มานี่
งวดนี้ที่ปูมันนี่
เลขนั่น มันเด่น6ถ้า6มา6 1บ่ได้มันสิออกเสลียงเด้สังเกตเบิ่งเด้อ
ครับ
7 2บ่ได้8โผล่มาลงใส่2เห็นบ่
อืมครับผมปู
นี่ 7 2บ่ได้ออก8 2บัดนี้คือกัน6นี่บ่ได้6 1ออก วงกลมให้ก่อนเลยนี่
แม่นบ่ปู คือมันใจแท้6226อ่ะ แม่นบ่
แม่นวงกลมให้ก่อนเลยนี่
6กับ2
6 2 2 6มันจะมานับกันเรียกเวียงทำล้าน
แม่นบ่ปู
มานี่ <coughs> 8 6มันอยู่คนละทิศจังสี่มันก็ออกยากได้พังหัด
ครับ
เลขสูตรนี่มันสิออกเสลียงเด้
ครับผม
มันอยู่คนละทิศละทางมันออกยากมันสิออกเสลียงนี่สูตรนี่แต่ว่า
นี่เด้อเก่าปู
58ว่าอันนี้ ได้9 9 4บ่ได้
9 93
93ได้
91
91ได้คือ8นี่มานี่ ขันมา8นะ
ครับผม
85บ่ได้
ครับ86เด้อ
นี่
แม่นบ่ปู
8 6 6 8ได้เด้
ครับ
บ้านนี้12 8 8 9 16ก็บ่ไปน้ำกันไปตัวหนึ่ง
ครับ
คันหามาเนี่ย59มันเล่นได้อยู่57ก็เล่นได้58บ่ได้ <coughs> กัน8มาบ้านนี้85ก็บ่ได้ได้84 86ไปจังซี่เด้
อ๋อครับผม
คัน6มาบ้านนี้61ก็บ่ได้62ได้63ได้60ได้มันจะไปลักษณะนี้
ครับผม
บ้านนี้เลขที่ตัดบ้านนี้ ไม่มาด้วยกัน 5 บวก 8เป็น14 4 5 6 7
บ่แม่นปู5 บวก 8เป็น13
แม่นบ่โอ้ยผิดแล้ว นี่ ไปตัวหนึ่งเด้ออยู่นี่เด้อ
แม่นบ่ปู
บนเด้อบนไปตัวหนึ่ง
3 4 5 6
5 บวก 8เป็น13 3 4 5 6มาบนหนึ่งตัว
แม่นบ่ปู
บ่ออกน้ำกันพร้อม
บอกน้ำกัน
งวดก่อนกับมา1 2 3 1 2 3 4มา1ออก6
ครับ ครับ
1บ้านนี้ งวดนั้นออก58ก่อน4 5 6 7มาหาเห็นว่า
ครับ อ๋อครับผม
มันจะบอกน้ำกัน ว่าให้รายละเอียดให้ฟัง
อันนี้ยังปูนี่สูตรยังก่อนนี่
ฮะ
สูตรยังตัวนี่สูตรยังสูตรมั่วบ่ ฮะนี่ไหม อันนี้ไหม
สวัสดีวะ
ครับผม
อันนี้มันเอาง่ายๆก็คือ8ทิศกับแม่น
8 ทิศ
สูตร8ทิศกับแม่นหมายำหาดกับแม่น
มายำหาดเอาคือวางสันปู
สูตรหมายำหาดมุนเอเล่
มุนเอเล่โอ้ย
สูตร8 ทิศก็ว่าได้
<laughs>
1ทิศเหนือทิศใต้ตะวันออก
ปูวานะครับเนาะ
4 ทิศมันนี่
สูตรมายำหาด
8ทิศว่าง่ายๆคือ8ทิศ
8 ทิศ
1ทิศเหนือ2ทิศใต้3ทิศออก4ทิศตกมันนี่8ทิศได้บัดเห็นมั้ย
ครับผม
สูตร8ทิศนี่ล่ะ
8 ทิศ
เขาจะตั้งหลักสิบบน
ครับ
มันเคยใส่มาตลอด
แล้วปูแยกในปูนี่ งวดนี้ที่ปูนี่ แยกบนล่างให้แน่ปู
ฮะ
แยกบนล่างให้เนี่ย
นี่บ่
ครับผมแยกบนล่างให้นะครับผมปู
มันจังง่ายเนาะ
แมนครับผม นี่นะครับเนาะ จะให้ปูแยกบนล่างครับผม6226บน นี่เด้3ตัวดิปู ปูแยกบนล่างนะครับผมเนาะ สามตัวนี่เด้อปู สามตัวนี่เด้
นี่แหละแยกให้แล้ว
ให้เลขสี่นี่ปูนี่
<laughs>
<laughs> เอานี่ครับผมเนาะ แยกบนล่างครับผมนี่ นี่ครับ บน 2 6 6 2
ตัวนี้เด่นเด้
แม่นว่าปู
วงกลมให้แล้วเด่นอยู่หลักหน่วยหรือหก หกถ้ามาอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วย
ครับ
มานี้ตัวนี้ตัวกันนะซื่อๆเนี่ย ตัวกลับนี่ตัวกัน
แม่นว่าปู ครับ
อันนี้บนมันตัวเด่น526เป็นตัวเด่น826เป็นตัวกัน
อ๋อ526เด่นเนาะครับเนาะ826เป็นตัวร่องครับผม เน้นไปที่
เด่นบน 26
26เม็ดเดียวครับผมบนเนาะครับเนาะ บน26ล่าง29กับ86ครับผม ตัวเด่น
ก็ว่าคันมันมาเมื่อดิบ ปั๊บไปนี่
งั้นบ่ปู
8มาเพิ่นก็เดี๋ยวมา8นี่
นี่เด้6 4นี่เด้
6446
เลขพ่อสอไหมปูผมซื้อหลายเลยเด้
เลขข้อสอนี่มันก็มีสิทธิ์อยู่แต่ว่าปูบ่เด่น
แม่นบ่
ปูบ่เด่นเพราะว่า46มันก็เล่นได้อยู่แต่ว่าเลข6มันมาแต่หลักหน่วย เพราะว่า เทียบตามสูตรบวกลบคูณหารมามันก็ได้2มาในเลขที่มันไปคือ789เลขมันสูงที่บางอันเลขบ่ต่ำเด้
แม่นบ่ปู
เลขมันบ่ต่ำเลขงวดนี้มันสูงมี8กับ9
8กับ9
7 8 9
7 8 9
ว่าหันเก้า6 7 8เลขมี7กับ 8สูตรหนึ่งก็มี8กับ 9สูตรหนึ่งมี7กับ8ว่าง่ายๆคือ7
อ๋อ 7กับ8 ครับ
8 9ต้องมา มันก็มา8แม่นบ่
ครับผม
นั่นแหละ
82กับ 58
8บน 8ล่างเห็นบ่
ครับผม
8กับ9ที่ลงคลิปที่แรก8กับ9มาได้ตำแหน่งหลัก 10มันมา8
ครับ อ๋อ
มันนี่เลขมันสูง7 8 9เลขบ่ได้ต่ำ
7 8 9 7 8 9
บาดนี้ 6วิ่ง3ล้านมามันก็มี6มี7มี8มี 9 ถ้าตัดก็คือตัด 7
มี 6มี 7มี 8มี 9ตัด7ออก ครับ แล้วมีเด้ปูนี่7ปูนี่เด้นี่เด้2 7นี่เด้มีอยู่
7นี่ให้เรียนเบาๆซะอย่าไปเรียนหนักเพราะว่าตามที่จริงมันก็ตัด7
ครับผม
มันก็มีเท่านี้ล่ะเลขมันตัวเก่ามันก็เล่นได้คือกันเพราะว่า28มันออก82ออก28นี่ก็บ่ได้ผิดผู้ใด
<laughs> โอ้ยนี่เนาะครับผมเนาะ
เลขตัวเก่าน่ะถ้ามันมาออกสิ้นปีแล้วมันเอาแน่นอนบ่ได้
ครับผม
เลขสิ้นปีแล้วมันเล่นก็เล่นยากๆเพราะว่าเลขมันมานํกันเนี่ยมัน
อ๋อ
เลขบ่มานํกันมี3 4 5 6คันประกบแล้วคันว่าง่ายๆก็คือเด่น6
เล่นหก
เด่น6 5นี่ถ้ามันมา มันก็ออกได้คือกันแต่ว่า5กับ6นี่อยู่คนละทาง
ครับ
มันสิบ่ไปนำกันมันสิไปอยู่คนละทางคือ5 6นี่อยู่คนละทาง5 2 6 คันหลักร้อยมันไปได้
อืม ครับผมปู
กับ8 2 6คันสิมาเอา4 2 6เลขขามเสียนพระ
ครับ
1 2 6ก็บ่ได้0 2 6ก็บ่ได้7 2 6ก็บ่ได้เป็นเลขขามเสียน
ครับ เลขขามเสียน
2อยู่เทิง6อยู่ใต้7 0 1 4มันนี่มี2
ครับผม
5 8อยู่เทิง มันนี่6 9 3อยู่ทางนี้ คันเฮ็ดเป็นมันเป็นเลขขามเสียนพระกันเอาหาใส่จังบ่ขามก็8ใส่
อืมครับผม
หลักร้อยมัน คาดออกแล้วมันมีเท่านี้
ครับ ทีนี้ปูเลข
จังไดก็มาหกละเลข
วิ่งเงินล้านเขาก็มีหกกับสอง
วิ่ง 3 ล้าน6กับ2 น่ะ
ครับปู ปูก็เห็นหกปูก็เห็น6 2 6ป่ะนี่มันมาหกกับสอง
นะ ถ้ามันมาน้ำกันที่บ่ง่ายหลังหุ่นว่ามันบางงวดมาเห็นว่า
แมนบอปู แมนบอ
6 1ก็มาน้ำกัน
ครับ
มานี่ว่าหันก็มา4กับ5มันบ่มาน้ำกัน
แมนครับ
มานี่ก็6กับ2มานี่
หกกับสอง
งวด3 กับ5ก็มาน้ำกันงวดรุ่นมา9กับ7ไปคนละทางเห็นว่า
ครับผม
สังเกตเบิ่งมันบางงวด
อ๋อ
5กับ1งวดนั่นก็ออก5 1ตารางมาเท่ากันน่ะ1 5 5 1มันบางงวด
อ๋อครับผมครับ
สังเกตเบิ่งน่ะนะ
นี่เนาะครับผมเนาะ บน2662เน้น26ครับผม แล้วก็สามตัวมี526 826ครับผมเนาะนี่ครับผมแคปหน้าจอครับผม บนเน้น26ครับผมง่ายๆเนาะครับผมเนาะ ล่างมี2986 28 27ครับผมเน้น29กับ86ครับผม แคปหน้าจอครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม